อ่ะเราเล่นกันเองก่อนอ่ะ
อ่าครับ นั้นมีคำถาม
อืม
จากทางบ้านนะครับ ส่งกันมาเป็นกระสอบเลยพี่น้ำผึ้ง
จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ส่งเมลส่งอะไรเขาส่งเป็นจดหมาย
อ๋อ
นะครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
2016เหรอ
เหรอ
จดหมายครับ
อ่ะแต่ว่าละครเรื่องนี้เนี่ยมันคลาสสิกไงใช่ไหมมันก็จะอะไรเอาอะไรที่มันเป็นแบบคลาสสิกเข้ามาป่ะ
อืม นี่ไงความคลาสสิกถึงถามว่าทำไมพี่น้ำผึ้งถึงเลือกบทประพันธ์เรื่องรักเร่ขึ้นมาทำเป็นละครครับ
ใช่ ฮะ ก็เพราะว่าเป็นนวนิยาย อ่า ยัง อ่า
ไม่มาพรุ่งนี้เลยครับ
เพราะว่าเป็นบทประพันธ์ที่แบบว่าอ่านหลายรอบแล้วก็ชอบมากแล้วก็รอว่าจะมีใครนะที่เขาจะนำนวนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นละครรอมาแบบ
ครับ ครับ คุณแม่ผมนานมากเพราะมันเป็นละครที่ลงทุนสูงมาก
นานมากไม่มีใครเลย เพราะว่าต้องไปต่างประเทศอ๋อถ้าบอกพูดนะคนที่อ่านนวนิยายเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเรื่องราวนี้มันจะเกิดที่ต่างประเทศเกือบตลอดเรื่องเลย
ครับ อืม
ตอนนี้ก็เลยบอกว่ารอมานานละก็มีโอกาสได้มาทำละครก็บอกว่าขอจับเอาเรื่องนี้มาทำรู้นะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากแต่ว่าก็ชอบอะไรยากๆอะเนาะมันท้าทายดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วกับบทเพลงเพลงนะครับ
โหยากมากอันนี้ยิ่งยากใหญ่เลยเพราะว่าตัวเองก็ไม่ค่อยเล่นละครใช่ไหมแล้วก็มาเจอแบบบทที่แบบไม่เคยเล่นปกติแล้วมันก็จะเล่นแบบอะไรที่เป็นแบบ
ครับ
เรียบร้อยเป็นสาวเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอแบบนี้ต้องแบบว่าแล้วพอดีว่าพี่การน่ะเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยแบบ inner ไงไม่ให้ outer ไม่อะไรทั้งสิ้นเลยมันค่อนข้างจะต้องส่งสายตาส่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ